คุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศโพสต์ผู้ว่าราชการจังหวัดคือนายกรัฐมนตรีประจำจังหวัดนั้นๆการที่ผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดปล่อยปละละเลยให้มีการทำสายเถื่อนที่อำเภอทุ่งใหญ่อำเภอถ้ำพันนาราท่าทรายเถื่อนในที่ดินเขตป่าสงวนป่าไม้จังหวัดนครศรีธรรมราชป่าไม้อำเภอบางขันรับสินบนหรือไม่ถ้ารับสินบนจริงส่งต่อข้างบนหรือไม่นี่คือคำถามหรือว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายปล่อยปละละเลยเพิกเฉยเพื่อเก็บเงินรายได้ไว้เลี้ยงลูกพี่ได้ชื่อเสียงครั้งต่อไป ถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรชาติและสิ่งแวดล้อมยินยอมให้ข้าราชการเหล่านี้กระทำผิดกฎหมายเพื่อสร้างรายได้ให้กับเจ้านายใช่หรือไม่ถามไปยังพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชถ้าผู้ว่าบกพร่องต่อหน้าที่อย่าไว้ให้เปลืองภาษีประชาชนหรือว่าขับไล่แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาพรรคประชาชนต้องเป็นรัฐบาลเพื่อจัดการข้าราชการชั่วให้กับตัวเป็นคนดีปกป้องภาษีประชาชน
สวัสดีท่านแรกครับ ขอยกคำของนักวิชาการอิสระ อาจารย์อัษฎางค์ ปณิกบุตร สังคมไทย เป็นระบบพรรคพวก ทุกเรื่องถ้าเป็นคนของฉันไม่ผิด คนฝ่ายตรงข้ามผิด ดังนั้น ต่อให้มีกฎหมายวิเศษอย่างไร ก็ทำอะไรไม่ได้ ชัดเจน ความที่เป็นสังคมอุปถัมภ์ค้ำชู ประชาชนจึงต้องอยู่แบบขาดขาดเกินเกิน พวกมีอำนาจทั้งหลายใช้ภาษีประชาชนปรนเปรอเพลิน สำราญอุรา ประชาชนกว่าจะได้แต่ละบาท เจ็บปวดรวดร้าวเหงื่อไหลใครย้อย สินค้าเกษตรต่างๆนานา ก็ไม่สามารถกำหนดราคาได้ทั้งที่ทำขึ้นมาเอง ไม่ว่ายางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังอ้อยอะไรต่างๆนายทุนเป็นผู้กำหนดทั้งสิ้น ได้เห็นสสไปดูงานต่างประเทศอย่างมากมายเมื่อไม่กี่วันมานี้กระทรวงพัฒนาสังคมมนุษย์อะไรก็ไปกัน นั่งเครื่องบินชั้น first class ไป7 วันในตาราง7 วันมา5 วันแล้ว ได้ข่าวว่าไปดูงานแค่2 วัน นอกนั้นก็เที่ยวหาความสำราญ ไม่ว่ากันแล้วครับถ้าไปดูงานด้วยเที่ยวด้วยแต่ขอให้เวลากลับมานี่ มันได้การได้งาน ไปดูงานต่างประเทศเคยคิดบ้างไหม ประเทศไทยมันน่าสมเพชขนาดไหนน่าทุเรศขนาดไหนที่ค่าแรง400 300เนี่ย มันจะพอกินอะไร จนคนไทยต้องหนี ไปทำงานต่างประเทศเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในดงสงครามต้องลักลอบเข้าเมืองหลายเมือง เพราะค่าแรงเขาสูงเงินเดือนอย่างน้อย 50,000 80,000 100,000 แต่ประเทศไทยนี่ จะขึ้นสัก10 บาท20 บาทมันแทบจะตายโหงครางกัน ถ้าพวกมึงไปดูงานเนี่ย มึงค้นหาวิธีการต่างประเทศหน่อยสิ ว่าทำอย่างไร ให้คนไทยมีค่าแรงอย่างนั้นคุณภาพชีวิตดีกว่านี้ ไม่ใช่ขึ้นค่าแรงแต่ละทีมึงบ่นว่าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ ไปมากี่รุ่นแล้วไปดูงานนี่ มันได้หารากอะไรได้งานพวกมึงอะดิ ขอบคุณอาจารย์เบียร์ ได้ความคนอาจารย์เบียร์ตื่นทำ คนตื่นทำให้คำสอนมา ต่อไปนี้ใครด่าเชิญมึงด่ามาเลย ผมจะไม่สวน ในคอมเมนต์น่ะ เพราะอาจารย์เบียร์บอกว่า มันด่ามา ถ้าเราไม่หยิบยกมาเราไม่สวนคำด่านั้นตกไปเป็นของมัน ตกไปเป็นตระกูลมัน ผมมีความสุขใจขึ้นเป็นอย่างยิ่ง สัญญาณไม่เสถียรขอโทษด้วย เอาเข้าเรื่องดีกว่า กรุงเทพก็เช่นกันพูดหน่อย ไปดูงานกันทุกกระทรวงกระบวงกรมสสกรุงเทพเนี่ยไม่รู้กี่สมัยแล้ว30 กว่าคน รู้ว่าการจราจรมลพิษมาสร้าง ทำอันตรายแก่ชีวิตพี่น้องประชาชนอย่างไร ก็ไม่เคยเห็นสสกรุงเทพมานั่งเอาหัวชนกันสุมหัวพูดถึงเรื่องนี้ ดูรถเมล์แต่ละคันเถอะครับ เศษเหล็กวิ่งได้ ในกรุงเทพอ่ะ มันสมควรจะมีรถแบบนี้ไหมประเทศไทยเนี่ย ถ้าสสทั้งหลายรัฐมนตรีทั้งหลาย มานั่งรถเมล์แบบประชาชนผมไม่ว่า เพราะทุกข์ยากเช่นกัน แต่รัฐมนตรีทั้งหลาย นั่งรถ ราคาแพง ติดแอร์เย็นฉ่ำมีรถนำขบวนด่วนได้ทุกเวลา ปล่อยให้ประชาชนคนธรรมดาเสียภาษี ทน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหงื่อไหลขย้อยขี่รถเมล์พัดลมสักตัวก็ไม่มี ไอ้แอร์ที่มีบางคันมันก็ไม่เย็น ประชาชนทุกข์ยากแทบน้ำตากระเซ็นเนี่ยไปดูงานต่างประเทศมากี่รุ่นแล้วมีนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยกี่คนแล้วสนใจกันบ้างไหม สิ่งเหล่านี้ นี่คือปัจจัยพื้นฐานในการเดินทางของพี่น้องประชาชน เมื่อพี่น้องประชาชนไม่สะดวกสบายก็ขวนขวายซื้อรถยนต์ต่างคนต่างซื้อ ก็ติดกันในระนาดติดหนี้ติดสินรถก็ติด มลพิษ PM 2.5 ก็เกิด นี่คือปัญหา ผู้แทนที่ไปดูงานต่างประเทศเคยสมเพชบ้างไหม พูดไม่จบสิ้นกันหรอกครับ พูดนอกสภานี่ มันก็ไม่มีคุณค่าอะไรมากหรอก ทำไมน่าจะขอเข้าสภาสักคนถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าจอมพลปฏิวัติมันน่าจะใช้ได้มันน่าจะตายแทนประชาชนได้ ทำไมน่าจะลง ให้สมกับคนที่ท้าทายมาถ้ามึงแน่จริงทำไมมึงด่าแต่เพื่อนวะมึงลงหน่อยดิ ผมจะลงพิสูจน์ความจริง นะครับ วันนี้ สาระสำคัญก็คือว่า จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฟังไว้นะ เพราะผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็นนายกรัฐมนตรี ในจังหวัดนั้นๆมีอำนาจเต็ม ผมเคยไปที่ ห้องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ขึ้นมาถึงตกตะลึงเลย ว่าทำไมมันใหญ่โตขนาดนั้น อยู่ได้ไม่รู้เป็นร้อยคนนะ เปลืองไฟเปลืองแอร์เปลืองทรัพยากร อย่างมากมาย เปลืองก็ไม่ว่า แต่ขอให้ผู้ว่าเนี่ยทำงานเข้มแข็งเข้มข้น มีนายอำเภอ มี หน่วยงานราชการเนี่ยอยู่ภายใต้ผู้ว่าทั้งนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนัน ลองมีคำสั่งไปยังผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอทั้งหลายเนี่ยนายกอบต.ว่าให้ตรวจสอบความทุจริตผิดกฎหมายของพื้นที่นั้นๆไม่ว่ายาเสพติดโจรผู้ร้ายทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าผู้ว่ามีความเข้มแข็งเช่นนี้อยู่ไปเถิดห้องใหญ่โตเงินเดือนเป็นล้านก็เอาไปเถิด เพราะเขาทำงานประเสริฐสุด แต่ที่พูดวันนี้นี่ อ่านจากหัวข้อข่าวหน่อยผู้ว่านครศรีธรรมราชไม่รู้ใครควังก็แล้วกัน ไม่ควังก็ค่อยได้รับการขับไล่ก็แล้วกัน ตอนนี้คนที่ท้าทาย ก่อนพูดถึงนครศรีธรรมราช เอาจังหวัดนครพนมหน่อยตอนนี้ผู้ว่าราชการนครพนมกำลัง ท้าทาย อำนาจประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ปล่อยรถทรายผิดกฎหมาย วิ่งเกลื่อนมาดูเถิด สร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนถนนพังขุ่นควันพิษกระจายด่าไปหลายครั้งแล้วยังเงียบเพราะฉะนั้นผู้ว่าเตรียมตัวรับมือให้ดี เตรียมตัว เมื่อมีอำนาจไม่กล้าใช้อำนาจ มีผลประโยชน์กับเขาหรือไม่ผู้ว่านครพนม หยุดไว้แค่นี้ก่อนเอาผู้ว่านคร เลือดเดือดเลยเชกัวราบอกว่าถ้าท่านเห็นความอยุติธรรม แล้วโกรธจนตัวสั่นท่านคือสหายของข้าพเจ้านี่คือเชกัวรา แม้เขาตัวจริงตายไปแล้วแต่วิญญาณมาสถิตอยู่ที่นี่ คนนี้จะตายอย่างเขาหรือไม่ไม่ทราบ ให้อนาคตเป็นผู้บ่งบอกแต่ถ้าตราบใดความอยุติธรรมยังปกคลุมประเทศชาติหัวขาดกันสักควาย เอานี่นครนะครับ เขาส่งมา คนคนนี้เคยไปแจ้งในอำเภอแล้วในอำเภอทุ่งใหญ่ไปจับแล้ว จับเสร็จในอำเภอปล่อยให้มันทำอีกปล่อยหรือไม่ไม่ทราบ ทำอีก เกือบ10ท่า ท่าทรายเถื่อนรุกป่าสงวนในบ้านโคกเคียน โคกเคียบหรือเปล่า ตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ปล่อยได้ยังไง นายอำเภอเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ทำหน้าที่จับแล้วปล่อยให้ทำต่อ เป็นการลักทรัพย์หลวงประมาณ10 เท่าทั้งเขตอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอถ้ำพนารานายอำเภอถ้ำพนารานายอำเภอทุ่งใหญ่ ป่าไม้บางขันผู้ว่านคร ลงตรวจพื้นที่หน่อยประชาชนร้องเรียนผมมาเป็น10 ครั้งนั้นตลิ่งพังดูดทั้งในคลองทั้ง ในที่สาธารณะ เจ้าท่าอยู่ยังไง สิ่งเหล่านี้ ถ้าเจ้าหน้าที่เข้มแข็งไม่ไปเอาผลประโยชน์กับเขาด้วย นายทุนอุบาททั้งหลายไม่กล้าทำหรอก แต่มันแบ่งกันกินเป็นล่ำเป็นสันประชาชนได้อะไรได้แต่ความพินาศ เพราะข้าราชการชั่วชาติทั้งนั้น พวกมึงไม่ต้องติดต่อมา ผมประชาชนเลี้ยงดูอย่างดี ว่านายพลมึงอย่าพูดเอาเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย ให้ผู้ว่านครศรีธรรมราชทำหน้าที่หน่อย ไม่รู้ใครขี้เกียจจะรู้จักชื่อ และที่นครนอกจากทรายเถื่อนแล้วนี่ บุหรี่เถื่อนเกลื่อนเมือง เจ้าหน้าที่รัฐจัดขายด้วยเก็บสวยด้วยเดือนนึงเป็น10 ล้าน ผมเรียนตรงๆ นี่แหละสังคมไทยมันตรงกับคำของ ท่านอาจารย์อิสดางเนี่ย ผมไปด่าที่หน้าสรรพสามิตนครศรีธรรมราช เรื่องนี้รัฐเสียประโยชน์ 30,000 ล้าน แทนที่จะเอามาเป็นสวัสดิการประชาชน ผมไปด่าที่หน้าสรรพสามิต มันสะเทือนทั้งจังหวัด เดือดร้อนทั้งจังหวัด ตอนนั้นมันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มผมจะมายื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสรรพสามิตให้จัดการ ถ้าจัดการไม่ได้ต้องย้ายอธิบดีกรมสรรพสามิตออกไปไม่ปกป้องผลประโยชน์ชาติ ไปด่า ก็เรียนให้ทราบครับ มีคนที่ผมเคารพเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ส่วนเสียอะไรกันหรอก ช่วยคดี ตอนที่ผมมีเรื่องกับไอ้ลูกหมี เรียกค่าปรับ1 ล้าน โทรมาขอร้อง ผมไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ ก็เลยผมพักเรื่องไว้ ไม่ได้ลุยต่อช่วงนั้น แต่ตอนนี้ ไม่ว่าไอ้หน้าไหนไม่ว่ามึงจะมากองสักเท่าไหร่ ผมจะไม่ยอมโดยเด็ดขาด เพราะภาษีของชาติหลายหมื่นล้าน เท่ากับเงินส่วนนี้ไปสร้างข้าราชการชั่วให้เข้มแข็ง แล้วมาเป็นไม้เป็นมือให้นักการเมืองชั่ว ขึ้นมาบริหารประเทศชาติมันก็พินาศกันนะสิ ผมสร้างข้อสันนิษฐาน ไม่รู้ข้าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช จะเก็บส่วงสวยถึงข้างบนหรือไม่ เพราะข้างบน มันก็ซื้อเสียงมา ซื้อสอเข้าสักครู่สักครู่ เพราะเจ้านายข้างบนเนี่ย มันก็ซื้อเสียงมากว่าจะได้เป็นรัฐมนตรี และบางทีมันก็ซื้อสสมาเข้าคอกตัวละหลายล้าน ดีไม่ดีข้าราชการที่ประจำอยู่จังหวัดนครนี่ มันมีใบสั่งว่ามึง หาทุกช่องทาง เก็บสตางค์ส่งมาให้กูด้วย แล้วกูจะคุ้มครองป้องกันมึง แต่ถ้ามึงมีความผิดพลาดอย่างฉกาจฉกรรจ์กูไม่รับรองนะโว้ย ไม่รู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ปล่อยสิ่งผิดกฎหมายเรี่ยราดอย่างนี้ ข้างบนให้ความคุ้มครองหรือไม่ภูเก็ตเช่นกัน บุรีเถื่อน200 กว่าล้าน ส่งสวยกันทั้งตำรวจทั้งทหาร ฝ่ายปกครอง คนที่ร้องผมมาเนี่ยให้ผมทำคลิปให้หน่อยผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากเท่าไหร่เขาหมดกำลังใจแล้วดีไม่ดีเขาเข้าใจว่าผมเนี่ยไปรับสินบนกับเขาด้วยก็เลยไม่พูด ดังนั้นภูเก็ตผู้ว่าภูเก็ตก็เช่นกันแหละครับจัดการเลย หัวหน้าผู้ว่าก็คืออนุทินชาญวีรกูล ท่านรู้เห็นเป็นใจหรือไม่ถ้าท่านอยู่เฉยๆไม่ลงดาบผู้ว่าผมถือว่ารู้เห็นเป็นใจ ปล่อยให้ข้าราชการ อยู่ในใต้บังคับบัญชาไปหารายได้พิเศษทำลายประเทศชาติถือว่าทรราชเหมือนกันนั่น เอาละครับ ขอให้พี่น้องประชาชนคนกล้า อย่าได้ยอมจำนนอย่ายอมหัวหดกับข้าราชการใจคดเหล่านั้น ยศที่ได้พระราชทานตำแหน่งที่ได้รับการโปรดเกล้ามา สมควรอายเทวดาคว้าดินเสียบ้าง การไปรับตำแหน่งก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักเมืองอะไรต่อมีอะไรสักการะทำอะไร ถ้ามึงไม่มีหัวใจทรนงตรงต่อวิชาชีพ นะครับ วันนี้ ทิ้งจังหวัดนครไว้ก่อนไม่ต้องพูดมาก แต่ดูแนวโน้มว่าสสเขต8นครศรีธรรมราชพรรคภูมิใจไทย ซึ่งถูกใบแดง และศาล รอวินิจฉัย ว่าจะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่หรือไม่น่าจะเป็นเร็วๆนี้ แต่ ที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อวานนี้ ศาลสั่งมาแล้วหาเสียงโดยมิชอบ ผิดกฎหมาย สั่งให้ชดใช้ค่าเลือกตั้งใหม่เนี่ย เกือบ10 ล้าน สั่งให้สสที่ทำผิดกฎหมายบึงกาฬเนี่ยเขตไหนอะ เขต2หรือเปล่าพรรคภูมิใจไทย น่าจะมีการเลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้ นครศรีธรรมราชก็เช่นกัน เพราะฉะนั้น จะเลือกตั้งวันไหนขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจดจำใส่หัวใจ ใครสร้างวีรกรรมอย่างไร มันจะมาพูดดีอย่างไร กวาดมันไปเถิด มันไม่ได้เป็นญาติฝ่ายไหนกับเราถ้าให้ผลประโยชน์มาเอาแต่ผลประโยชน์เถิดอย่าไปกาคะแนนสสที่ทำผิดเหล่านี้ พรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย มีความผิดด้วยหรือไม่จริยธรรมอย่างร้ายแรงอย่างสสสงขลาภูมิใจไทยเช่นกัน ไปเบิกเงินสภา ไปป่วย รักษาไปล้านกว่าบาทมีคนไปจ่ายให้รับของขวัญเกิน 3,000 บาทผิดกฎหมายตอนนี้ก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเช่นกันรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าผิดพลาดขออภัย แล้วก็มาเบิกสภาอีก400,000 กว่า หัวหน้าพรรคเนี่ย เคยย้ำเตือนลูกพรรคหรือไม่ให้5 เสียงอย่างสุจริตยุติธรรม ถ้าหัวหน้าพรรคไม่เคยอบรมบ่มนิสัยไม่เคยย้ำเตือน หัวหน้าพรรคก็บิดเบือนความจริงผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยถ้าพูดเรื่องจริยธรรมเนี่ย แต่ตอนนี้เอาเรื่องจริยธรรมมาไล่ล่าแต่ฝ่ายก้าวไกลฝ่ายประชาชนซึ่งเขาไม่เคยปล้นชาติ มันก็น่าอเนจอนาถเหมือนกันประเทศนี้ อยากปล่อยพวกผีไปมีอำนาจและมาสูบเลือดประชาชนในชาติให้มันแห้งหายตายจากอย่างนั้นหรือ นายกอุ๊งอิ๊งน่าจะกลับมาแล้ว ล้ม กฎหมายเงินผู้สูงอายุ ที่เสนอโดยพรรคก้าวไกล คุณหญิงสุรรัตน์ก็เสนอ 3,000 บาทบำนาญประชาชน ล้มมาตั้งแต่รัฐบาลสมัยประยุทธ์ เขาอยากสับประยุทธ์ก็จ่ายไป300 500จ่ายรายเดือน เขาไม่อยากจะให้เป็นกอบเป็นกำ เมื่อพี่น้องประชาชนมีเงินเป็นกอบเป็นกำก็มีกำลังวังชาในการค้นคว้าปัญหาของบ้านเมืองต่างๆ ก็เลยหยอดไปกับปิดกับปอยน้อยนิด ให้มันใช้ชีวิตอย่างลำเค็ญจะได้ไม่ต้องสนใจการเมือง รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เช่นเดียวกันสันดานก็มาจากประยุทธ์นั่นละ ล้มกฎหมายนี้ ไม่สนใจใยดี อยากให้ประชาชนชาติตัวเอง มีรายได้วันละ6วันละ6วันละ20 บาทเดือนละ600ให้มันนั่งตาละห้อยรอคอยหยอดไปเงินแอปเงินดิจิตอลหยอดไปเงินหมื่นหยอดไป เหตุที่หยอดเพราะไม่ใช่เงินของพ่อกู เอาเงินภาษีประชาชนมาเหมือนจะเป็นการหาเสียงต่อประชาชนสร้างบุญคุณประชาชนก็ไม่รู้อะไรคนกำลังจะตาย โอ้ยสุดยอดนางฟ้าเทวดา ทั้งที่มันผีตายห่านะนั่น นี่แหละครับ เราวัดกันแค่นี้แหละครับ กฎหมายดีๆที่มาดูแลผู้สูงวัย กลับปัดตก อย่างนี้มันชั่วช้าตกนรกหมกไหม แทนที่จะมาปรับปรุงดูที่ต้องแก้ไขอย่างไรช่วยกันผลักดันให้เป็นของขวัญแก่ประชาชน มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเขาอย่างเนี้ย เอาอีกไหมอย่างเนี้ยก็มีคนเอา เพราะบัวมันมีสีเหลา มาน่ะมันหลอกตาบางทีเห็นไหมนายพรานเวลาไปในป่าน่ะ ไอ้เสือสมิงมันปลอมตัวเป็นผู้หญิงสาวมา นายพรานที่เห็นแก่ได้ ก็ลงไปเสือมันจับแดก ที่แท้เสือสมิงไอ้นี่ก็เช่นกันโอ้ยนางฟ้าทั้งที่ผีตายหาผีตายโหงอะ แต่คนที่มีปัญญาน้อยมีข้อมูลน้อยเขามองไม่ออกมองเป็นนางฟ้ามองเป็นเทวดา เราอย่าโทษประชาชนเลยเพราะประชาชนไม่ได้ค้นข้อมูลผมทำไมถึงพูดหยาบทั้งเกลียดมากเพราะผมรู้มากไง ทุกเวลานั่งค้นว่าใครมาดูมาชาติทั่วยังไง รู้มากก็เลยเกลียดมากแต่สิ่งที่ผมรู้ประชาชนไม่รู้ พอผมพูดไป ก็ไม่เข้าหูประชาชนไอ้จอมพลไอ้ฮารากมึงด่าทักษิณทำไมด่าอุ๊งอิ๊งทำไมเพราะเขาไม่รู้เหมือนผมถ้าเขารู้เหมือนผมกูก็ว่าอย่างนั้น นะครับ ดังนั้นเราต้องช่วยกันให้ความรู้ ความเข้าใจแก่ประชาชนด้วยความรักด้วยความเมตตา นะครับอาจารย์เบียร์บอกว่าต้องมองทุกคนด้วยความเมตตา เอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วให้กำลังใจ ฝ่ายพี่น้องประชาชนคนทรนงตรงไปตรงมานะครับผมคิดว่าผมคงไม่ วาสนาน้อยตายซะตอนนี้ คงจะได้ยืนเป็นหลักชัยนำพี่น้องประชาชนฝ่าควันดงโจร ออกไปให้ได้ ถ้าโชคไม่ร้ายเสียก่อน นะครับให้กำลังใจกันแค่นี้ครับ โชคดีปลอดโรคปลอดภัย
Music.